ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรม ห้า ค่ำ เดือน สอง ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณทะเยอทะยาน ชอบงานที่ท้าทาย งานที่ต้องแข่งขัน คุณจึงทำได้ดีในวันนี้ ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ การติดต่อกับชาวต่างชาติ จะมั่นคงมากยิ่งขึ้น หรือคุณมีเกณฑ์ได้เปิดกิจการใหม่ที่เกี่ยวกับต่างประเทศในวันนี้ การเงิน อาจมีโชคทางการเงินอย่างกระทันหัน หรือได้รับโอกาสที่จะทำเงิน ซึ่งคุณควรเตรียมความพร้อมให้ดี ทั้งเงินที่ลงทุนไปจะออกดอกออกผลให้วันนี้ บางคนจะได้รับลาภลอย หรือทำเงินได้มากกว่าทุกวัน ความรักและครอบครัว คุณรักสบายจึงต้องเลือกคนที่มีพร้อมทุกอย่าง ฐานะการเงินจึงเป็นเรื่องหลักที่คุณให้ความสำคัญ คนโสดจึงยังหาคู่ยากสักหน่อย เพราะเลือกมาก คนรัก คู่ครอง มีความสุขกันอย่างเรียบง่าย ไม่โลดโผน สีมงคล สีเขียว เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ความร่วมมือ และความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเมตตา ความช่วยเหลือ และความสำเร็จสมหวัง เวลามงคล สามนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณกลุ้มใจกับการต้องโยกย้าย หรือเปลี่ยนงาน อยากจะลาออก แต่ก็ห่วงอนาคต กลัดกลุ้มในงานที่กำลังทำอยู่ เพราะรู้สึกแก้ปัญหาไม่ตก วันนี้ต้องหาคนช่วย อย่างน้อยก็ช่วยเป็นกำลังใจให้คุณไม่เครียดจนเกินไป การเงิน วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินแบบที่คุณคาดไม่ถึง จึงไม่ควรประมาท เงินที่มีแนวโน้มว่าจะได้ อาจต้องผิดหวังแบบงงๆ หรือเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ ก็จะได้แบบไม่มีเหตุผล งานที่เกี่ยวกับการเดินทางจะทำเงินให้กับคุณได้มาก หรือคนที่เพิ่งเปลี่ยนงานจะได้รับค่าจ้างที่ดีกว่าเดิม ความรักและครอบครัว คุณสู้อุตสาห์พยายามในการประคับประคองความรักที่มีอยู่ให้ผ่านไปให้ได้อย่างยากลำบาก วันนี้คนรักอาจจะไม่เป็นไปอย่างใจหรือเอาแต่ใจตัวเอง แต่คุณก็อดทนและเข้าใจจึงทำให้ชีวิตรักผ่านไปได้อย่างราบรื่น คนโสดต้องต่อสู้เพื่อความรัก ระวังจะเครียดจนเกินไปได้ค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน งานจะมีการแข่งขันสูง แต่หากคุณมีความพยายามและใจเย็นพอ คุณก็เอาอยู่ วันนี้อาจต้องวิ่งวุ่นในงานที่เข้ามาหลายทาง และมีความสำคัญทั้งนั้น จึงต้องใช้ความกระตือรือร้น และความรอบคอบมากกว่าปกติ การเงิน การตัดสินใจในเรื่องการเงินในวันนี้ให้เลื่อนออกไปก่อน มีเกณฑ์ที่คุณจะลังเล ไม่รอบคอบ ทำให้เสียประโยชน์ หรือเงินทองจำนวนมากได้ งานขายอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้า สื่อสิ่งพิมพ์ วันนี้จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักของคุณดูจะมีเข้ามาหลากหลาย คุณมีเสน่ห์มาก การวางตัว กิริยามารยาท และความเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี จึงทำให้คุณต้องเตรียมรับกับคนที่จะมารุมจีบ และมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่มีฐานะดี และน่าสนใจอีกด้วย ครอบครัวมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุข สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณจะประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงในด้านการงาน ก้าวหน้าได้เร็วกว่าผู้อื่น เพราะความเฉลียวฉลาดและดวงที่ดี บางคนมีเกณฑ์ได้เปิดกิจการใหม่ ขยายธุรกิจออกไปอย่างกว้างไกล นอกจากจะประสบความสำเร็จแล้ว ก็ยังมีชื่อเสียงและภาพลักษณ์ที่ดีในทางธุรกิจอีกด้วยค่ะ การเงิน วันนี้คุณมีโชคทางการเงิน ไม่ว่าจะเงินที่มาจากงาน หรือเงินที่มาจากการเสี่ยงโชค วันนี้เงินหาง่ายกว่าทุกวัน ค้าขายก็กำไรดี งานที่เกี่ยวกับเด็กจะทำรายได้ให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว ใจเย็นๆหน่อยนะคะ บางเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรก็มองข้ามไปบ้าง อย่าเอาจริงเอาจัง หรือเอาเป็นเอาตายกับมันมากนัก เพราะจะสร้างความทุกข์ให้กับคนรักและตัวคุณเองมากกว่าที่จะเกิดประโยชน์อะไร คนโสด บุคลิกของคุณดูแข็งกร้าวและมั่นใจมากไป จนไม่มีใครกล้าเข้าหา ปรับท่าทีให้อ่อนโยนขึ้นสักนิดก็จะดีขึ้นค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็ง ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ความนิยมยกย่อง เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน เริ่มมีความขัดแย้งในวงงาน ต่างคนต่างมีทิฐิ ดื้อรั้น คุณต้องลดความเอาแต่ใจลงมาบ้าง เพราะหากเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นใหญ่ วันนี้งานจะไม่สามารถเดินหน้าไปได้เลย การเงิน รายได้มีเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย วันนี้มีเกณฑ์ในการหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ผู้ใหญ่เพศชายจะเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ในเรื่องการเงินให้กับคุณ หากคุณขยัน คุณจะยิ่งหาเงินได้มาก งานที่เกี่ยวกับการปล่อยกู้ หรือให้เช่าจะทำเงินได้มากในวันนี้ค่ะ ความรักและครอบครัว คนโสดช่างเลือก มีกฎเกณฑ์มากมาย สนใจเฉพาะคนที่เพอร์เฟกต์ ทำให้วันนี้ต้องเหงาใจต่อไป ส่วนคนมีคู่ คุณจะรู้สึกอยากประหยัด จนถูกมองว่าตระหนี่ถี่เหนียวกับคนในครอบครัว สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดี เวลามงคล สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้ไม่ได้ดังใจ ใครทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจ บางครั้งผลงานก็ไม่ได้แย่อะไร แต่คุณมักจะเครียดที่ผลงานนั้นไม่ได้ดังใจคุณ นอกจากคุณจะกดดันตนเองแล้ว ยังเป็นการกดดันเพื่อนร่วมงานอีกด้วย ผ่อนคลายลงสักนิด อะไรอะไรก็จะดีขึ้นค่ะ การเงิน คุณไม่ชอบความหวือหวา การลงทุนที่เสี่ยงจึงไม่ใช่เป้าหมายของคุณในวันนี้ แต่คุณก็จะสามารถบริหารการเงินได้อย่างราบรื่น เงินไม่ขาดมือ การค้าขายก็คล่องตัวดี หากทำงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ วันนี้จะทำเงินได้มาก อาจถึงขั้นกลายเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวค่ะ ความรักและครอบครัว ความสัมพันธ์กับคนที่คุยคุยกันอยู่ อาจจะเปลี่ยนสถานะมาเป็นเพียงเพื่อน ไปต่อไม่ได้ คู่ที่ทะเลาะกินใจกันมานาน วันนี้อาจถึงวันแห่งการเลิกรา ความรักมักไม่เป็นไปตามหวัง แต่จะเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น วันนี้ต้องทำใจให้เข้มแข็งหนักแน่น สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมความรัก ความเข้าใจในชีวิตรัก และชีวิตครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียง เวลามงคล สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้คุณจะภาคภูมิใจกับงานที่ประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถของคุณเอง ได้รับการยกย่องและมีชื่อเสียงในวงการงานมากขึ้น คุณมีความสุขกับงานที่ทำ ต่อให้เป็นงานยากเพียงใด คุณก็รู้ว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่จะทำให้สำเร็จได้ การเงิน ปัญหาการเงินรุมเร้า อาจจะถูกหักหลังทางการเงิน ถูกเบี้ยวหนี้ ถูกโกง หรืออาจต้องเสียเงินจำนวนมากเพราะความเจ็บป่วย การผ่าตัด ไม่ควรใช้เงินลงทุน หรือซื้อของชิ้นใหญ่ในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณมองความรักเป็นเหมือนขนมหวาน เหมือนดอกไม้แรกแย้ม มีเกณฑ์ได้พบรักที่สดใส หัวใจพองฟูเป็นสีชมพู ส่วนคนมีครอบครัว ควรระวังเด็กในครอบครัวจะใช้เงินฟุ่มเฟือย หรือต้องเสียเงิน เพราะการศึกษาของบุตรหลาน แต่โดยรวมไม่พบปัญหาอะไรค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมความคล่องตัวทางการเงิน โชคลาภจากการเสี่ยง และมรดก ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานของคุณเดินทางมาถึงทางสองแพร่ง ซึ่งเส้นทางที่มืดมิดนั้นมักจะยั่วยวนด้วยผลประโยชน์ที่หอมหวานเพื่อให้คุณเดินเข้าไป ให้ระมัดระวังและมีสติให้มาก ความโลภของคุณจะชักศึกเข้าบ้าน และทำให้คุณต้องติดกับดักที่ยากจะหลุดออกมาได้ อย่าปล่อยให้ด้านมืดครอบงำคุณได้นะคะ การเงิน วันนี้ต้องเหนื่อยสักหน่อย การเงินติดขัด ค้าขายก็มักจะถูกกดราคา แต่คุณก็จำเป็นต้องขายในราคาที่ต้องขาดทุน เพราะต้องหาเงินเพื่อใช้จ่าย วันนี้อาจจะต้องถูกหยิบยืมเงินทองแบบที่ยากจะปฏิเสธอีกด้วย ความรักและครอบครัว คนมีครอบครัว วันนี้อาจจำใจต้องห่างกันสักพัก บางคู่แยกกันเพราะเรื่องงาน แต่บางคู่จะรู้สึกอยากมีเวลาให้กับตนเองบ้าง แต่อย่างไรก็ไม่ใช่การเลิกราหย่าร้างแต่อย่างใด ส่วนคนโสดก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักที่ไม่ใช่สำหรับคุณสักที วันนี้พักเรื่องรักสักวันก็ดีนะคะ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในวันนี้ วันนี้ให้นิ่งๆไว้ อยู่ในความสงบให้มาก และทำบุญสร้างกุศลตามหลักศาสนาของตน หากมีเรื่องต้องตัดสินใจ ควรจะประวิงเวลาไปก่อน ทั้งอย่าเพิ่งไว้ใจใคร และควรพักผ่อนให้เพียงพอ ทั้งพักผ่อนกายและผ่อนคลายใจ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกายและความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงาน เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง เก้านาฬิกา